กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงสุดค่ะ ดิฉันใจสุขธรรมชาติอโศกค่ะ ดิฉันมาอยู่บ้านราชได้ครบ3 ปีเมื่อวานนี้ค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ตัวเอง ได้สามารถปฏิบัติธรรมตามที่พ่อครูสอนและจนสามารถเลิกละอบายมุขได้ทุกอย่างและตัดสินใจมาอยู่บ้านราชได้ครบ3 ปีนี้แล้ว ก็ด้วยสาเหตุที่ว่าอยากมา ร่วมปฏิบัติ กับพ่อครูไปทุกภพทุกชาติเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองภาคภูมิใจที่ว่า เราสามารถ ไม่ห่วงสมบัติไม่ห่วงอะไรอย่างนี้ค่ะอยากมาอยู่ที่นี่และตั้งใจที่จะอยู่ และปฏิบัติไปกับพ่อครูไปทุกภพทุกชาติและอยากจะขอ ติดตามพ่อครูไปจนกว่าจะ ถึงที่สุดแห่งธรรมนะคะ กราบขอบพระคุณพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงสุดค่ะ